ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลยขอนำเสนอนะฮะนี่คือเด็กไทยนะฮะที่มีความกล้าแสดงออกนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องตอนนี้บาวโบอยู่ที่ถนนเยาวราชพี่น้องเอ๋ยนะมื้อนี้นะฮะจะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะของถนนเยาวราชก่อนมื้อตรุษจีนเนี่ยพี่น้อง ว้าว นี่เลยท่านผู้ชมนะฮะอยู่ด้านหน้าของบาวโบจะเป็น ทางเดินเนาะพี่น้องเนาะ ทางเดินของถนนเยาวราชนะฮะหรือว่าเป็นไชน่าทาวน์เมืองไทยนั่นเอง โอ้ย เกือบเกือบ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ของถนนเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว ปาดโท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  ปาติโทปาติโทพี่น้องเอ๋ย ปาดมื้อนี้บ้าวผมเองกับบ่เก่งในเรื่องราวและข้อมูลเด้อพี่น้องเอ๋ยมาเก็บภาพบรรยากาศการ เดินทางแบบย่างนะฮะ บนถนนคนเดินนะฮะไชน่าทาวน์ของประเทศไทย โอ้โหทำไมมีแต่ภาษาจีนเนาะพี่น้องเนาะ นี่บ่เพิ่นว่านะฮะ เมืองจีนของเมืองไทยเมืองจีนประเทศไทยเนาะ โอ้โห เป็นแนวใดพี่น้องเป็นแนวใด สองฝากฝั่งเลยพี่น้องฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนาะ อีกฝากฝั่งหนึ่งบาวโบก็เห็น อ่านักท่องเที่ยวที่เพิ่น เข้าแถว เพื่อจะชิมอาหารที่ มีวางขายเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลยนักท่องเที่ยวปัดโธ ขนาดบ่แม่นมื้อเทศกาลเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้บาวโบขออนุญาตพาพี่น้องมาเบิ่งก่อนนะฮะบรรยากาศก่อนวัน ตรุษจีนเนาะพี่น้องเนาะมื้อวันตรุษจีนบาวโบจะมาอีกเทื่อหนึ่ง มาเก็บภาพบรรยากาศของวันตรุษจีนนะฮะบอกเลยว่าจะอลังการหลายเท่ากว่านี้แน่นอนเพราะว่าเพิ่นจะมีการ เฉลิมฉลองและก็ ปิดปิดถนนเนาะพี่น้องเนาะปิดถนนที่มีรถแล่นและก็ให้ผู้คน ย่างบนท้องถนนแบบ อัดแน่นเลยทีเดียว ว้าว โอ้โหฝั่งนี่โคตรแน่นเลยพี่น้องเอ้ย ฝั่งด้านหน้าของบาโบนี่จะเป็นนะฮะ อ่า เส้นทางเนาะพี่น้องเนาะที่จะไปเชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที นะฮะสถานีวัดมังกร ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลยขอนำเสนอนะฮะนี่คือเด็กไทยนะฮะที่มีความกล้าแสดงออกนะท่านผู้ชมนะ ว้าว โอ้โห เอาดิ โอ้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ คนหลายขนาดเลย
ขายาวเนาะ พี่จ๋าลูกค้ามาบอกว่าไข่ปลาไข่สั่งได้เลยจ้า
โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะถือว่าสถานที่ที่บอกได้เลยว่า สุดยอดของเมืองไทยนะถ้ามาประเทศไทยถ้าบ่ได้มา สถานที่แห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะถือว่ามาบ่ถึงเด้ ที่เที่ยวกลางวันที่เที่ยวกลางคืนมีพร้อมนะฮะพี่น้องนะฮะ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดมาฟังนี่มาฟังนี่โอ้โหจุดนี้แม่นจุดอีหยังเนาะพี่น้องเอ๋ยจะได้เห็นน้ำบาวโบตรงนี้ ฝั่งนี้จะเป็นนะฮะ ศาลเจ้าพ่อ เจ้าพ่ออย่างนั้นเจ้าพ่อมาบอกพี่น้อง โอ้โห บอกไว้เลยว่าหลายดีพี่น้องเอ้ยนักท่องเที่ยวนะฮะ ส่ำนี้นะฮะสำหรับสายตาของบาวโบชื่อว่าหลายเนาะพี่น้องเนาะ ชาวต่างชาตินะฝรั่งเพิ่นก็จะมาชิมอาหารไทยนะเพราะว่า อาหารไทยรสชาติ จัดจ้านแล้วก็ แซ่บถูกใจเนาะมีหลายรสมีหลายรูปแบบเด้อพี่น้องเอ้ยสิ่งที่สำคัญนะฮะ ราคาบ่แพง คนไทยจะไม่เอาเปรียบ ไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชมครับ นี่เลยจะเป็นไอศครีม
Mango ice cream, mango and sticky rice ค่ะยูจูบิงชิล
บรรยากาศสดๆเลยมื้อนี้บาวโบพาทุกท่านมาเบิ่งและก็รับชมเนาะพี่น้องเนาะ เป็นภาพบรรยากาศช่วงยามแลงๆหลังจากที่บาวโบเลิกงานนะฮะเลิกงานห้าโมงแลง แล้วก็เดินทางมาสถานที่แห่งนี้ด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะมาจากสถานีแพรกษาสมุทรปราการ แล้วก็มาลงสถานีนะฮะอโศกนะฮะหรือว่าสถานีสุขุมวิทเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เดินต่อลงมานะฮะชั้นใต้ดินของ เอ็ม อาร์ ที นะฮะสถานีสุขุมวิท นะฮะแล้วก็ขึ้นรถมาต่อที่นะฮะ สถานีวัดมังกร เอ็ม อาร์ ที นั่นเอง กลับมาถึงแล้วสถานที่แห่งนี้เยาวราชนี่พี่น้องเอ๋ย ว้าว เอาล่ะพี่น้องสำหรับท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปของบาวโบเนาะพี่น้องเนาะถ้ามักแล้วก็ชื่นชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยพี่น้องเอ๋ยนะครับเป็นกำลังใจให้บาวโบ สนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกัน สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สำบายดีสวัสดีครับ ว้าวว้าว
Take away. Yeah, like you know that.